ขอสวัสดีชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมธุรสโหราพยากรณ์ พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุน ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้โหราศาสตร์ไทย ซึ่งจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการพยากรณ์แบบส่วนตัว ซึ่งจะมีรายละเอียดเฉพาะบุคคล สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์หกสาม ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์สามห้าสี่ พยากรณ์สดโทรไลน์ ค่าบูชาครู หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใช้เวลาไม่เกิน สี่สิบ นาที รับพยากรณ์ทั้งในและต่างประเทศตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ลัคนาราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ในเรื่องของการงาน ดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสหัชชะ ดาวพระอาทิตย์ได้ยกมากุมลัคนาราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ส่งผลให้ท่านจะเข้าสังคมเก่งขึ้น ท่านจะมีโอกาสเดินทาง หรือได้ใช้ช่องทางการติดต่อสื่อสารต่างๆมากยิ่งขึ้น และยิ่งส่งผลดีกับท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสาร การคมนาคมขนส่ง งานโฆษณาประชาสัมพันธ์ หรืองานที่ต้องใช้คำพูดการติดต่อเจรจาต่างๆค่ะ และในระหว่างนี้จะมีโอกาสที่เพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้อง จะขอเข้ามาพึ่งพาอาศัยค่ะ นั้นดาวพระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎภายใต้เดือนภพกดุมภะตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร ผลให้ในเดือนกรกฎาคมนี้ ท่านจะสามารถใช้ประสบการณ์ความรู้ความสามารถในการหาเงินหารายได้ได้อย่างเต็มที่ และมีโอกาสได้รับเงินจากการเดินทาง จากการติดต่อสื่อสาร หรือจากการได้ทำเอกสารสัญญาธุรกรรมทางด้านการเงิน หรือท่านจะได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินจากสังคมเพื่อนฝูงค่ะ และจะยิ่งส่งผลดีกับท่าน ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทาง งานโฆษณาประชาสัมพันธ์ ตัวแทนขาย นายหน้า หรืองานที่ต้องใช้คำพูด การติดต่อเจรจาต่างๆค่ะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำการงานและความรักของชาวลัคนาราศีเมถุน ดาวพฤหัสบดีได้ยกมากุมลัคนาราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม ถึงวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นประ เป็นอุจจาวิราช ในเรื่องของการงาน ท่านจะมีงานให้ทำตลอดเวลา ไม่ว่างงาน งานจะเยอะ ท่านจะขยันทำงานมากขึ้น จะสามารถใช้ความรู้และประสบการณ์ความสามารถในการทำงานได้อย่างเต็มที่ค่ะ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพปุตตะและวินาศได้ยกเข้าสู่ราศีพฤษภภายใต้เรือนภพวินาศตั้งแต่วันที่ สอง กรกฎาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ส่งผลให้ท่านจะมีเซนส์ มีสัมผัสที่หก หากจิตท่านนิ่ง ท่านจะสามารถรับรู้สิ่งต่างๆที่เข้าสู่กระแสจิต และท่านจะมีอำนาจมากขึ้น จะมีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่งขันค่ะ และสำหรับท่านที่มีลูกหลานบริวาร ในระยะนี้ ลูกหลานบริวารอาจนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาสู่ท่านได้ หรือท่านต้องใช้จ่ายเงินไปกับพวกเขาเหล่านั้นมากยิ่งขึ้นค่ะ ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพมรณะ ได้ยกเข้าสู่ราศีมีนภายใต้เรือนภพกัมมะตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ในระยะนี้ท่านจะมีโอกาสเดินทางมากขึ้น หรือจะมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงาน หรือเปลี่ยนงาน หรือหน้าที่การงานของท่าน อาจมีภาระให้ท่านต้องรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นค่ะ ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสุภะ ได้ยกเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพสุภะตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถิตถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ส่งผลให้ท่านจะคิดถึงเรื่องของอนาคตมากยิ่งขึ้น ท่านจะเป็นที่พึ่งพาหรือได้ดูแลช่วยเหลือผู้อื่นมากขึ้น หน้าที่การงานจะมีความเจริญรุ่งเรือง และในระยะนี้ท่านจะมีโอกาสศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อพัฒนาศักยภาพของท่าน ให้มีความรู้ความสามารถมากยิ่งขึ้นค่ะ ในเรื่องของการเงินและโชคลาภ ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพอริและลาภะ พระอังคารได้ยกเข้าสู่ราศีสิงห์ภายใต้เรือนภพสหัชชะตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายน ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านจะได้รับผลประโยชน์จากการเดินทาง จากการติดต่อสื่อสาร หรือจากการทำเอกสารสัญญาต่างๆ สังคมเพื่อนฝูงจะให้การช่วยเหลือสนับสนุน ท่านที่เป็นตัวแทนขายนายหน้า จะได้รับผลประโยชน์และผลตอบแทนที่ดีค่ะ และในระหว่างนี้ ชาวลัคนาราศีเมถุน จะมีโอกาสใช้จ่ายเงินไปกับการเข้าสังคมมากยิ่งขึ้นค่ะ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมถุน และเป็นดาวประจำเรือนภพพันธุ พุธได้ยกเข้าสู่ราศีกรกฎภายใต้เรือนภพกดุมภะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระหว่างนี้ท่านจะคิดถึงเรื่องของการหาเงินหาทองมากยิ่งขึ้น ท่านจะหาเงินเก่ง หาเงินคล่อง มีความขยันขันแข็งในการทำงาน การทำมาหากิน ท่านจะได้รับผลดีในเรื่องของทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ซึ่งจะส่งผลดีกับท่านที่กำลังซื้อหรือขายบ้านที่ดิน บริษัทห้างร้านหรือยวดยานพาหนะต่างๆค่ะ จากนั้นดาวพระพุธจะยกมากุมลัคนาราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดาวประจำตัวมีมาตรฐานเข้มแข็ง ส่งผลให้ท่านจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ท่านจะมีอิสระทางความคิด กล้าคิดกล้าตัดสินใจ จะมีความขยันขันแข็งเอาการเอางานมากยิ่งขึ้น ท่านจะสามารถรับมือกับอุปสรรคและปัญหาต่างๆที่เข้ามาได้เป็นอย่างดี และท่านจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ และท่านจะมีเกณฑ์มีทรัพย์สินบางอย่างเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ท่านกับคู่ครองจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันมากขึ้น ได้ช่วยเหลือกันในเรื่องของกิจการงานร่วมกัน ส่วนคนโสดท่านจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม จะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานดี หรือจะมีโอกาสพบเจอกันในแวดวงสังคมการทำงาน หรือเกี่ยวข้องกับอาชีพกับงานที่ท่านทำค่ะ สำหรับครั้งนี้ดิฉันขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ดิฉันขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลมาเทมา สุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ